วันนี้เราจะมาเป็นพนักงาน Supermarket เจ็ดวัน เราจะต้องทำงานทุกอย่าง ดูแลความเรียบร้อย และความสะอาดของร้าน แถมยังมีเจ้าของร้านสุดโหด ที่จ้องจะจับผิดเรา ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ Day one
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเอ่อ Supermarket นะครับทุกคน
อ่า
แล้วเราเออเดี๋ยวดูก่อน ก่อนที่เราจะทำงานเราต้องดูก่อนว่า เออใครเป็นเจ้าของหลงเจ้าของหลังนะ
อ๋อแต่ของน้องนะฮะ
เจ้าของหลัง
น่าคุ้นคุ้น
<laughs> คุณ
ถ้า
ทาคาชินี่คือบอสเลย
อ๋อเอ้ยหน้าเหมือนคนที่อยู่ในรถไฟ
คุ้นๆเหมือนกันเหมือนเราเคยเจอกันนะครับคุณลุง
ใช่ไหม เออแต่คนนี้
อันนี้ customer คืออะไรอะ
น่าจะเมียเมียเมียเจ้าของ
เมียลุงเหรอ ซินดี้เนี่ยนะ
<laughs> เมียลุงเมียลุง
แล้วก็ employee มันอ่านว่านี้เปล่าวะ
พนักงาน พนักงาน of the month ก็คือพนักงานแห่งเดือน
อ๋อพนักงานประจำปี
นะคือพนักงานยอดเยี่ยมว่างั้น
อ่า อ่าพนักงานดีเด่นแล้วกัน
เออ
โอเค ถ้าเราอยากเป็นพนักงานดีเด่นเราก็ต้องตั้งใจทำงานนะครับ
อ่าใช่แล้วก็คือ
วันนี้คือวันแรกที่เรามาทำงาน แล้วก็ตรวจสอบหน่อยเซ
อ่าก็คือเราเป็นพนักงานนะทุกคนแล้วก็อันนี้
ฮะอันนี้คือรูปของใคร
ลูกลูกแฟนเราเหรอ My love
อ๋อ เอาไว้ดูจะได้มีกำลังใจในการทำงานใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อมาเป็นเราเป็นทุกทำทุกอย่างเลยนะหนึ่งคน
เออ อันนี้คืออะไร
ต้องเขียนเหรอ
ไม่ดูว่ะ เดี๋ยวดูก่อนละกัน เปิดประตูอะไรได้บ้างสำรวจก่อน
ต้องทำความสะอาด นั่นน่ะสิ
ฮะ
อ๋ออันนี้หลังหลังไงข้างหลัง
หลังร้านเหรอ
อ่าใช่แล้ว
งั้นนี้ก็ต้องหน้าร้านนะสิ
ต้องโอ้ว้าว
ว้าวโอ้โห Supermarket นะครับ โอ้โห ใหญ่มากทุกคน
บึมบัมซัมเบ้เหมือน feel แม็กซ์แวร์
แม็กแวร์เล่
อ่าแม็กแวร์เล่
หรือมินิบิ๊กซี มินิโลตัสละกันอ่ะ
อ่าใช่แล้ว
ก็จะมีเออ อันนี้ ผ้าอนามัยแบบอันบิ๊กเบิ้ม กล่องใหญ่ใช้ได้หนึ่งปี
<laughs> โอ้โห
โอ้ มีฝั่งอาหารด้วยครับ
โอ้มี
อันนี้คืออะไรวะ มายองเนสเหรอ
โฮลี่คาวฮะ
แล้วดูไส้กรอกทำไมมันวางอย่างนี้อ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ใช่เหรอ เฮ้ย เปิดได้ว่ะ เฮ้ย หยิบได้เหรอ เออ นี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว
ถ้าทำไมมันห้อยเป็นพวงๆอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย ไส้กรอกร้านนี้เขาขายแบบนี้เลยเหรอ
มันใช่ไส้กรอกเหรอ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำไมเขาวางแปลกๆอย่างนั้น
โอเค มีเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็หูนี้น่ากินช็อกโกแลตไอศครีมด้วย
โอ้ย
Holy Cow อันนี้คืออะไรอ่ะ
juice orange juice น้ำส้ม
อ๋ออ๋อ น้ำส้มตาวัว
อันนี้ช็อกโกแลตนมนมช็อกโกแลต
แล้วก็นม แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
noodle
อ๋อ บะหมี่แบบเวฟได้ในสามนาที
Victory noodle คือบะหมี่แห่งชัยชนะเหรอ
อันนี้ อ่า พิซซ่าแห่งชัยชนะ Victory Pizza Vegetable โอเค แล้วก็มีพวกอะไรเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเลยนะ เราไม่เคยเห็นพวก เอ่อ
อันนี้ต่างอันนี้น่าจะของต่างประเทศมั้งครับ
โอ้นี้มีคอนเฟกด้วย Food Ring นะครับนะ ทำมาจากเนื้อสิงโต
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่ไหมอาหารเช้ารสเนื้อสิงโต
<laughs> โอ้โหพรีเมียมมากเลยเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ อันนี้น่าจะ
นี่อะไรอ่ะอ๋ออ๋อกาแฟช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทไหม <laughs>
กาแฟ มีเปล่า ต้องดูนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน Feastables อะไรพวกเนี้ย
ข้างหลังมีอะไร
อันนี้เป็นพวกคล้ายๆ
อ๋อ
มีไมค์สแน็คไหมล่ะ อุ้ยเขาไม่ได้โฆษณานะนี่
เออ เอ้ยเราจะพูดทำไมล่ะเอ
โอเคข้ามไปครับ เราจะต้องหาหมึกกรุบนะครับทุกคน
<chuckles> ใช่มีหรือเปล่าที่นี่
ความจริงมันต้องมีขายต่างประเทศได้แล้วเพราะมันอร่อยขนาดนี้หมึกกรุบอ่ะ
เออ go inter เลย
เออมีสองรสด้วยเอ๊ะ <laughs>
<laughs>
โอเคไหนดูซิ
ดับเบิลยู ซี
เฮ้ยอันนี้คือทาง
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอ
toilet
สำรวจห้องน้ำหญิงกันหน่อยครับทุกคน
เออ
มีประตูเปิดอยู่
ห้องน้ำหญิงไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีโถฉี่หรือไง
<chuckles> ไอ้ลืม
มันไม่มีเฮ้ย เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
ทุกคนเคยประสบปัญหานี้ไหม
ผิด
เวลาเข้าห้องน้ำแล้วมันมีชักโครกอันหนึ่งที่มันปิดฝาไว้อยู่
ไม่ปลอดภัยอ่ะ
คุณคิดว่า <laughs> มันจะมีอะไรอยู่ในชักโครกนี้ไหม
<chuckles>
เราไปดูกันใน
ใน
สามสองหนึ่งโอ้โห
สามสองหนึ่ง โอ้ ดูอันอื่นดูอันอื่นนี่อัน
ให้ตายเถอะ
อันอื่นเป็นเหมือนกันปะ
ไม่มี ไม่มีเลย
คือเลย
โอ้อันนี้คือคราบแบบอือหือ
<chuckles> กินอะไรมาเนี่ย
โอ้จะอ้วก
จะไปดูทำไม
ปิดปิดปิดไว้ก่อนเดี๋ยวกินออก
อ่าดูห้องน้ำชาย
ห้องน้ำชายนะครับ จะมีงูเหลือมงูหลามหรือเปล่า ห้องแรกว่างเปล่า
<chuckles> ฮะ
เอ๋
ฮะ
ห้องนี้เดี๋ยวก่อนนะ
<chuckles> ฮะ
โอ้โห
<chuckles>
สองห้องเลย ไปดูกัน โอ้โหเหมือนกันเลย
โอ้โห เออเออ
เละเหมือนกันเลย
โอ้โห้
โอ ย เละตุ้มเป๊ะทุกคน
เละ เละจริง
โอ้ยห้องน้ำนี้ไม่มีคนทำความสะอาดเลยเหรอ
อืมเออ
ข้างนอกมืดจัดเลยเนี่ย
มันประทึบเลย
อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกเบอร์เกอร์นะครับเอาไว้ทำเองแล้วก็พวก
อ่า แล้วก็
เครื่องดื่ม
อ่า
soft drink โคอาล่า
โคโคอาล่า
โคอาล่าเราไม่พูดตรงๆไง
อ่าโคอาล่า
โอเคแล้วก็มีโซนเอ่อ
พวกผักผลไม้
อ่าให้ทุกคนได้เลือกสรรอันนี้จะเป็นแตงโม
<chuckles>
ลูกยังใหญ่
แตงโม <chuckles>
แล้วก็กล้วยนะครับสำหรับใครชอบกินกล้วย
เอออ๋อ
แล้วก็มีรถเข็นไว้บริการลูกค้านะครับ
อ๋อ ก็คือที่นี่ก็คือแบบที่ เขาเรียกว่าอะไรช้อปปิ้ง
อ่าพร้อมเลยขาดอย่างเดียวขาดคนคิดตังค์กับ
ช้อปปิ้ง จริง
ลูกค้า
ก็มันร้านปิดแล้วไง
อ๋อร้านมันปิดแล้ว
อ่าใช่แล้วเราคือแล้วพนักงานทำความสะอาด
โอเคเราจะต้องมาทำความสะอาดที่นี่กันโอ้อันนี้โซนแช่แข็งอุ้ยอันนี้เนื้อวากิว เอ ไฟว์ หรือเปล่า
โอ้โหอันนี้น่าจะ
ดูดิ
เอ สี่
เอ สี่ อ๋อเอาไว้เขียนหนังสือไม่ใช่
<laughs> ก็ได้
โอ
อ๋ออันนี้ที่จอดรถ
้ แล้วก็มีพวกนมพวกเครื่องดื่มก็คือจะเหมือนเอ้ยมีร้าน
โอ้เฮ้ย
ร้านเค้กร้านโดนัทด้วยว่ะเอาดี
อ๋อเหมือนเป็นพวกคาเฟ่อะไรอย่างงี้นะ
เอาดีเอาดีดีดีเบเกอรี่นะครับทุกคนนะ
ก็ดีนะ
มา งั้นเดี๋ยวผมไปดูก่อนซิว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ปิดประตูเดี๋ยวแอร์ออก อ่ะเขามีบอก
ปิดไฟทั้งหมด
อ่า
แล้วก็ปิดประตูทั้งหมด
อ่า
Turn the plate นี่คืออ๋อ
อ๋อต้องไปปิดป้ายด้วย
แล้วก็ make sure it แล้วก็ เออให้แน่ใจว่าเราทำความสะอาดให้หมดแล้ว
อ่าถึงจะออกจากร้านได้
ถูกต้องครับ
ห้าข้อนี้โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยละกันนะครับนะ
กฎเหล็กห้าข้อในการเป็นพนักงานทำความสะอาด
พนักงานทำความสะอาดกะดึก
<chuckles>
โอเคเขาบอกว่าอะไรนะเอาลืมแล้ว
ต้องปิดไฟ
ปิดไฟ
มืดจัง
เปิดก่อน <laughs> ผมคิดว่าเปิดก่อนดีกว่า
อ่ะถ้าไปคิดว่า
ปิดประตูให้หมด
อ่าใช่แล้ว
ใช่ไหม
ตัว
โอ้โหต้องปิดประตูห้องน้ำนี่ด้วยเหรอ
อ่ะ <laughs>
อ๋อ นี่อันนี้ต้องวางที่ด้วยเหรอ
อ๋อโห
โอ้โห ตายแล้ว
เจ้าจอส
คุณผู้ชม
แล้วอันนี้เราต้องทำยังไงอ๋อหรือเราต้องเอาไอ้ที่ขัดส้วม
อ๋อ เดี๋ยวนะ ตอนเริ่มเกม
เราเราทำความสะอาดก่อนไหมล่ะอย่างแรกคิดว่าน่าจะดีกว่า
โอเค ทำความสะอาด งั้นเราจะต้องใช้ อ่ะ นี่ละกัน
อันไหนดี
แล้วเราใช้อันไหนอะ ไม้ถูนี้เหรอ
เราหยิบไปทั้งหมดเลยไหม
เข็นไปเหรอ
เข็นเอาเข็นได้อ๋อโอเค
อ๋อ เข็นรถไป โอเค
โอ้
มาแล้ว
โอ้ดีอยู่ดีอยู่
พนักงานทำความสะอาดโอ้โหโอ้โหรถติดรถติด
ไปห้องโอ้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 
โอ้ย มันบังคับยากอยู่เนี่ย
ยากเลยอ๋อเหมือนเข้าได้แค่นี้อ่ะ
เขาได้ดิ ต้องเข้าได้ หันหลังเข้าได้ไหม
ไม่ได้จับไปข้างหน้าแหละ
โอเค เหมือนประตูมัน อ่า ประตูมันเล็กไปใช่ไหม
อ่ะคือเราแล้วเราก็เข้าไม่ได้เลย
ไม่เข้าไม่ได้เลย โอเคแล้วเราจะต้องใช้อะไรล่ะในการทำความสะอาดนะครับ
<laughs> ใช้กระไดโช
นี่เหรอ
อ่าเอ้ยอันนี้คืออะไร
ไม้ถูพื้น
เดินเข้าไป
เอาไปถูในชักโครกนี่เหรอ
ถูนี่ไง
ถูได้เหรอ
<laughs> เราต้องถูพื้นหรือเปล่า
ถูพื้น
กดดิกด
เอ้า
อ้าว
ไม้ เฮ้ย ผมโยนไม้ไปไหนวะ
<laughs> เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอันนี้นี่นี่นี่
ไหน
อ้าวไม่อยู่
เอ้า ทุกคนไม้หายว่ะ เอาอยู่นี่
<laughs> อ้าว มาได้ไงเอ้ยว่าเอาไปเช็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีอะไรเช็ดนะ
กระจกเหรอ
เช็ดกระจกเหรอ อุ้ย แต่มันเหมือนที่เช็ดพื้นมากกว่าว่ะ อุ้ย มันดึกแล้วว่ะ ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าเอา งั้นเราเอาแค่ปิดไฟก่อนละกัน ปิดไฟกับปิดประตูนะ โอเค วางไว้ วางไว้อย่างนี้แหละ ปิดประตู ปิดประตูครับทุกคน
เออประตูห้องน้ำไม่ต้องปิดใช่ไหมเฮ้ยเราจัดเรียงอันนี้ก่อนเอาจัดแล้ว
โอเค ปิดไฟ ปิดไฟห้องน้ำ ปิดประตูครับมา
เออ
เป็นพนักงาน เออกะดึกนี่มันลำบากจริงๆ
แล้วใครเขามาทำอะไรอย่างนี้
แล้วคือเราต้องทำคนเดียวด้วย
เออ
เพื่อนเพื่อนไม่มีเลย
ประหยัดไงประหยัดเงินไง
อ่า เจ้าของเขาจ้างเราเพราะเขาอยากประหยัดแน่นอน
มาใช่แล้ว
แล้วเราดูก่อนมีอะไรที่มันเปิด ไส้กรอกนี่มีทุกที่เลยนะ ห้อยๆอย่างเงี้ย
<laughs> ทำเป็นไส้กรอกอีสานเลย
เออ อ๋อนี่ไงทุกคน ต้องปิดป้ายนี้ด้วยครับ
อ๋อนี่สลับ
อ่า
อ่าห้างอย่างใหญ่ใช่ป่ะอันนิดเดียว
แล้วป้ายแบบโบราณมาก โอ้ย แล้วมันเข้ายังไงอะ
นั่นน่ะดิ
กระโดด โอเคเฮ้ย
เอ้า
เสียงอะไรวะ เออ ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
นี่นี่อ่างง่ายไหม
โอเค เราจะต้องเสร็จแล้ว ปิดป้ายแล้ว ปิดไฟ
ไป กลับบ้านเลย
มา ปิดไฟครับทุกคน ปิดไฟ ปิดประตู
มา
อ่า แล้วเราก็ เดี๋ยวผมดูซิ อ้าว ประตูนี้ยังไม่ได้ปิดเลยว่ะ เฮ้ย โซนนี้ อื้อหือ สว่าง เดี๋ยวดูข้างนอกดิ หมดแล้วเนาะ
มาแล้ว
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเค ปิดไฟครับ
ก็เดินไปปิดประตูเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
น่ะอันนี้ประตูอะไร
ไม่รู้สิ เปิดไม่ได้
อ๋อ โอเค
โอเค ปิดไฟนี้ครับ แล้วเรามาออก อ่า โอเค
อ๋อโอเคง่าย
ออกเลย กลับบ้าน
ฮะ
เดี๋ยว
ว่าไงครับ
ไอ้นี่มันคุณลุงเจ้าของร้านนี่หว่า
เฮ้ย ใช่แล้ว ว่าไงลุง
ลุงทำไมอะ
First warning
นี่คือการเตือนครั้งแรก
คำเตือนและ โห
โอ้คืออะไรมีไอเออเหมือนว่าของหายยี่สิบสามชิ้น
อ๋อ
ใช่หรอแล้วคือคำแนะนำจากเจ้าของเขาบอกว่าอะไรอะ มีประตูห้องน้ำเปิดทิ้งเอาไว้
โอ้โห
เราปิดประตูใหญ่
แต่ไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำไง
ถูก
ไม่ได้ปิดประตูส้วมอ่ะ
โอเคทุกคนหลังจากที่ลุงเขามาเตือนแล้ว
อ่าใช่แล้ว
ไม่เป็นไรเราเริ่มงานใหม่ได้แบบรวดเร็วนะครับนะ
แบบปรื้ดป๊าดเลย
โอ้โอ้ไม่ใช่ผิดประตูผิดประตูผิดประตู
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เกือบละเกือบละ
โอเคมาดูกันว่าเมื่อกี้เราพลาดอะไรไปบ้างนะ ตรงนี้ต้องปิดเปล่าวะ
เขาบอก item item หายเหรอแล้วมันจะดูยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไง มันมีของที่มันตกพื้นอยู่ด้วยโอเค
อ๋อ เก็บเก็บปะ
แล้วแล้วผมจะต้องวางตรงไหนครับเนี่ยก็กระป๋องมันบิดเบี้ยว
น่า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 
ไม่ไม่หรือว่าผมนึกออกแล้ว ถ้าอันไหนที่มันพังหรือเปล่ามันเสียหายเราจะต้องทิ้งแน่นอน
อ๋อนี่อ๋อ
อ่าโอเคอะไรที่มันกระจัดกระจายมาเนี่ย
อ๋อ เสียหายปะเสียหายนะ
มันขวดเบี้ยวขวดเบี้ยวขวดเบี้ยว ขวดเบี้ยวครับ
แทนที่จะเอาถุงขยะออกมาแล้วก็เดินไปหยิบไปเดินไปใส่ไป
ทิ้งเลย ได้หรอ ได้หรอถามจริง
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าไม่น่าจะได้มั้งคิดว่า
ผมผมเห็นมีถุงขยะอยู่ โอเค ถุงดำๆ อ่ะนี่แหละถุงขยะ
กดดิ อันนี้มันแต่อันนี้มันยังไม่ได้กลางเลย
มันจะกางไงวะ นึงนะทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมดูก่อนว่ามันกางถุงขยะได้หรือเปล่า
น่าจะได้ เอาไป refill หรือเปล่า
อ๋อมันถุงขยะในห้องน้ำหรือเปล่า
อ๋อ
เป็นไปได้นะ
ตระปื้
โอเคเก็บไว้ก่อนช่างมัน
ตระเบ
มา เก็บข้าวของที่มันตกอยู่ที่พื้นเราเก็บโอ้โหเก็บได้ทีละชิ้นด้วยนะ
โอ้มีมือเดียวไงเนี่ย
แล้วคือทำไมของมันพังขนาดนี้วะ
จีใคร
นี่ใครแอบบีบครีมเหรอ
โอ้
คือแบบ คือเราอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็ม
มันเต็มอ่ะทุกคนอ๋อ้เต็มแล้วเราก็มาใส่ถังนี้
โอ โอ้
แล้วเราก็ต้อง เอาถุงขยะนี้ไปใส่ในถังใหม่ครับ
โอ้
โอ้ยเป็นพนักงานนี่มันยากจริงๆ
<laughs> ยากจริง
โอเค อันนี้โอ้โหขวดมันบี้มันบุบ
ใครมันทำมาเลยขนาดนั้น
ผมอยากรู้อ่ะ
ว่า
ทำไปเพื่ออะไรวะไอคนที่มันโอ้ยมีคนแอบกินด้วย
โอ้โห
เนี่ยมันเปิดแล้วอ่ะ คืออยากชิมรสชาติอย่างนี้หรอ
อ๋อลอง test ลอง test
ว่าอร่อยหรือเปล่า
โอเค
โอ้โห
เอ้ยถังขยะหมดเร็วจังอ่ะ
เออถังขยะเต็มไวจังวะ โอ้ยงานนี้เนาะ รับคนเพิ่มนะลุงนะ
จริง
ไม่งั้นผมจะไม่ทน
ลุงควรรับคนเพิ่ม
ใส่ไปก่อน
แบงค์จะไม่ทนกับสิ่งนี้
เนี่ยดูดิหูมันชิมหลายกระป๋องมาก
เออนี่ก็เออเอาอีกอะ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ เออเต็มหรือยัง โอ้โหขนมโอ้โหนี่มันกินเลทั้งถุงอะ
<laughs> หิว ผมว่าหิวตรงนี้
ผมว่าเราอาจจะต้องไปตรวจสอบพวกกล้องวงจรปิดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าใครมันจะมาแอบกินขนมขนมวะ
แล้วเราจะมีเหรอ เรามีกล้องวงจรปิดด้วย
ไม่แน่ใจเหมือนกันร้านใหญ่ขนาดนี้ลูกพี่ โอเคทิ้งไปครับ
อาจจะเป็นหน้าที่ของรปภหรือเปล่า
โอ้โหเนี่ยทั้งนั้นเลย
แชมพูบ้างอะไร
อย่าบอกว่าชิมแชมพูด้วยเหรอ
อาจจะสระผมนะข้างใน
และอันนี้ล่ะ
อันนี้
คือไงลองฉีด ฉีดจนหมดขวดเลย อะไรอะขนมแมวเหรอ
เทสยังไงอะ
นี่เหรอ นัสคิฟฟี่เฮเซลนัทเป็นถั่ว ถั่วรสแมวเหรอ
ไม่ ฮะ แมวรถถั่ว ฮะ <laughs> ถั่วรถแมวแมวรถถั่ว
ที่ทำมาจากแมว เหมือนเอ่อไข่แมวหรือเปล่า
แล้วแล้วเทสยังไงอะ
ผมคิดว่าเราเคลียร์ตอนนี้เราเคลียร์พวกอาหารที่มันตกที่พื้น
เออ
คนที่มาขโมยกินขนมไข่แมวไปหมดแล้ว
เออ <laughs> ขนมไข่แมว
ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแล้วงั้นก็
เราต้องเช็ดพื้นปะ
ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำก่อน
โอเค
ว่าในห้องน้ำมัน ยังไงบ้างห้องน้ำหญิงก่อนเลยครับ อ่ะเหมือนเดิมครับอ้าวสะอาดเฉย
เฮ้ยเฮ้ยตาได้ไงอะ เฮ้ย
อันนี้ก็ยังสะอาดอยู่นะถือว่าสะอาดอยู่ โอเค โอ้โอเคสะอาดหมดเลยโอเคงั้นผมปิดประตู
เฮ้ย เราต้องปิดฝาชักโครกด้วยปะ
เออว่ะ โอเค เพื่อความเรียบร้อย
เออคือเรียบร้อยจัดๆอะอันนี้
คืออยู่ที่บ้านยังไม่ทำแบบนี้เลยนะ
<laughs> จริง
โอเคปิดฝาชักโครกครับทุกคน เรียงไหม
เฮ้ย
โอ้เรียงวันนี้เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยงั้นผมปิดไฟเลย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่มีอะไรใครขี้ตรงขี้แตกระหว่างทางไม่มีเนาะแบบแพรก
<laughs> แกงกะหรี่หก <laughs>
โอเคปิดครับผมอ่างั้นเฮ้ยเอาดีผมว่าไม่มีอะไรที่มัน
เราไปสลับป้ายข้างในอะ
อ่ะผมเกือบลืมเลยดีมากดีมาก
ฮึบ
อ่าสลับป้ายเสร็จแล้ว
อุ้ยนี่มันนี่มันกี่โมงเลยทำไมคนข้างนอกคือผมเห็นเงียบหมดเลยอะ
เงียบกิ๊บอะ
จริง
โอเคงั้นผมปิดไฟเลยนะ เราเริ่มเราเริ่มปิดจากโซนเบเกอรี่ก่อน
ไม่คือหรือ
เบเกอรี่โอเค
โอเค
ปิดไฟโซนเบ
เอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร
อะไรนะไม่รู้โคสปอตไทย
อ๋อตรงนี้ นี่ไงปิดแล้ว
อ๋ออันนี้คือปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดประตู
อ๋อ
แล้วก็ไปปิดไฟประตูใหญ่เนาะ
อืมครับ
อ่ะ
อ้าว
อันนี้ล่ะ อันนี้มันตู้น้ำดื่มเราคงไม่ต้องปิดหรอก
อ๋อ โอเค
เรียบร้อยแล้ววันนี้หัวหน้าพอใจแน่
ใช่ถ้าไม่พอใจ
เดี๋ยวผมดูอันนี้อีกทีหนึ่งสิ
ก็ก็ไม่พอใจแล้ว
นี่แหละเราทำตามนี้ทุกอย่างเลย
ใช่แล้ว
Turn the page อ๋อป้ายโอเค ไปครับกลับบ้านครับ
ไป let's go วันที่สองวันที่
อ้าวหายไปไหนหัวหน้า
เฮ้ยเรารอด
อ๋อถ้าไม่เจอหัวหน้าก็คือ
โอ้
เรากลับบ้านได้ทุกคน
เฮ้ยอันนี้เราเรากระบะแต่งซิ่งเหรอ
กระบะคู่ใจครับ
<laughs>
วัยรุ่นสร้างตัว
เฮ้
วันที่สองโอเคเรามาดูกันว่าวันที่สองของการทำงานวันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับ
ย ครับ
ไปดูกัน เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย
ตู้แช่
มันเปิดไว้อยู่
โอ้โหต้องคอยมาปิดตู้แช่อีกแล้วโอ้โห
โห
แล้วใครมันมาเปิดไว้วะเนี่ย
เอ อ
อุ้ย
แล้วเปิดไม่ปิดด้วยนะ
มันตั้งใจแกล้งเราแน่นอน
จริงไม่มันไม่มีใครบังเอิญอะไรขนาดนี้หรอก
โอ้โห
เด็กที่ไหนมาเล่นน่ะ
เปิดขนาดนี้พี่ชาย
ไอความเย็นออกหมดมากเนี่ย
ดู ไอ้ที่ที่แอร์ที่ร้านนี้ไม่ต้องเปิดละ
เออเย็นฉ่ำเลย
ดูดิ โอ้โห ผมต้องมานั่งไล่ปิด
เออเนี่ยต้องเป็นเป็นอย่างนี้มัน
โอเคไวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
เออ
โอ้โหใคร
รถเข็น
รถเข็นทำไมไม่เก็บวะ
แล้วเราพุ่งเข้าเลย
พุ่งเลย
เอ้า
ฮึบโอเค
โอ้ย
มันเรียบร้อยหมดแล้วอะ
ใช่แล้ว
นะ เราน่าจะผ่านการทำงานวันที่สองไปได้นะครับทุกคน
อย่างสบายสบายง่ายดายและชิวๆเฮ้ยปิดไฟก่อนข้างใน
โอเค ตอนกลางคืน
น่ากลัวอยู่นะเนี่ย
มันก็มืดเหมือนกันนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคน อ่ะไปกัน
ไปเลย
ผ่านขึ้นรถไปเลย
ฮึบ
หันขวาไม่เจอ อ้าว
อ้าว
เรียบร้อย
สรุปอยู่อยู่บนรถ
มันมันจะเอ๋ตรงนี้ไม่เอานะ
<laughs>
โอเค
เฮ้ยไม่น่าเชื่อแล้วเนี่ย
เรียบร้อยไปแล้วสำหรับวันที่สองในการทำงาน
วันที่สาม
เฮ้ย วันที่สามได้ยินเสียงป๊อกแป๊กคืออะไร
จำได้ไหมในวันที่รักของเราของเราไม่ใช่ไม่ใช่ผิด
อ่าเกือบไปแล้วผิดทาง โอ้โหทุกคน
โอ้
ครับนี่เหรออย่าบอกว่า ขี้แตกกับประจำเดือน
โห
ให้ตายเถอะแล้วเนี้ย
ฮะ
แล้วโอ้โหอ๋อนี่มาจากขวดพวกนี้ทุกคน
หนัก
วันนี้หนักเลย วันที่สามโอ้โหน้ำคงน้ำโคกน้ำแตกกระจายเลยครับ
โอ้ my god
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่วะเฮนชินเลย
นานี้
วันนี้เป็นงานที่หนักมากทุกคน ผมอยากรู้ว่า
ไม่น่าเชื่อว่าจะหนักขนาดนี้
เราเรา เราเข็นรถเข็นไปเลยดีกว่า อาจจะง่ายกว่า โอเค มารถเข็นคู่ใจครับ
วันนี้คงต้องเป็นวันที่เราต้องถูกจริงๆต้อง
อ้าวได้อยู่ได้อยู่
กดค้างเลยไหมกดค้างแล้วก็ไถ อ๋อไม่ได้
ถ่ายกดค้างไม่ได้โอเค เราเราต้องล้างปะวะไม่ต้องล้างหรอก
ไม่ต้องหรอก
ให้มันสกปรกสกปรกบ้าง
ให้มัน เออ
โอเคน้ำส้มนมนะครับ แล้วก็น้ำโคลา
อ่าคนละคนละล่ะ
แล้วก็ออเรนจ์
แต่ผมไม่แน่ใจไอ้เหลืองๆผมว่ามัน
ผมว่า
มันไม่
ผมว่าขี้แน่นอน
มันไม่ใช่
อึแตก
<laughs>
ช้อปปิ้งกันจนอึแตกอะ โอเค
คิดแน่นี่อาจจะมีคนเอาแกงกะหรี่มากินในนี้
แกงกะหรี่ ไม่ใช่หนาไม่ใช่นะ
อาจจะเพิ่งไปตลาดมาไงหิ้วถุงมาแล้วทีนี้มันตก
โอเค
อ๋อ อาชิมเมนเยอะนะเกมเนี้ย
ใช่
ชิมมันเยอะมากอะ
ข้างหน้ามีป่ะ ปิดป้ายก่อนเลย อ่าเรียบร้อย โอ้โหตรงมีตรงนี้อีกเหรอ โอเคงั้นน่าจะหมดแล้วล่ะ วาง
เยอะแยะเลอะไปหมด
โอเค ผมคิดว่าเราอาจจะต้องไอ้นี่ว่ะเก็บขยะต่อ
ไปเก็บ
เฮ้ย งานอื่นมีเยอะแยะไม่ทำเฮ้ย
ลุง
ลุง
มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยลุงมันแอบดูเราแน่เลยว่ะ
แอบสอดส่องเราเหรอลุง
โอ้โหดูท่าส่องด้วย
<laughs>
เกินเกินไปหัวหน้า ทำไมมาช่วยกันล่ะ
เออส่องอยู่ได้
โอ้โหถ้าจะส่องขนาดเนี้ย
อันที่สี่อันที่สี่ หัวหน้าไม่อยู่นะ
หันไปอย่าเจอ
เออ
สวย สวย
ชื่อ
ขึ้นรถหุ่นแล้วรถเราจอดที่เดิมทุกวันเลย
อืม
โอเค มาแล้วกับการทำงานเฮ้ยวันที่สี่นี้แปลกว่ะทุกคน
ทำไมไฟดับ
คือมันไม่มีไฟเลย
เปิดไฟไหมเปิดไฟ
เฮ้ย เดี๋ยว
ฮะ
แล้วมันไม่มีของด้วย
เปิดไฟดิเปิดไฟเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
เหมือนเดิม อ๋อนี่ไง
เปิดไฟเหรอ
เนี่ยนี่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 เออ อ๋อโอ๊ย
ดูดิ
ทำไมมันโล่งมากเลยอะ
มันโล่งไปเลยอะ
ฮะเราเปิดดูในนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้างในนี้ก็โล่งว่ะ
อ้าว อ้าว อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
แปลกๆนะ
อ้าว
เบเกอรี่เหลือแต่ป้าย เฮ้ย เหลือแต่โซนคิดเงินด้วยทุกคน อย่าบอกว่าเราโดนขโมยขึ้นร้าน
ฮะใครจะขโมยบ้าเอาไปทั้งชั้นเลยเหรอ
<laughs> เนี่ยขโมยหมดเลยเหรอ เฮ้ย โอเควันนี้งานไม่เหนื่อยทุกคน
จริง
โอเค เช็คอีกทีหนึ่งโซนเบเกอรี่ โอเคงั้นเรากลับเลยนะ
โอเคเรากลับเลย
ดูรูปเมียทีหนึ่งที่รัก เดี๋ยวพี่จะกลับไปหาเธอนะจ๊ะ
โห
เดี๋ยวจะซื้อโจ๊กไปฝากด้วยแล้วเรากลับไปกินโจ๊กกัน
ซื้อโจ๊ก
ไป
โอเคไป
กลับบ้านครับ หัวหน้า
หัวหน้าคราวนี้หัวหน้าต้องมาเนี่ย
ไม่มา เฮ้ยที่นี่มันแปลกๆแล้ว อยู่ดีๆของหายหมดเลย
เออโล่งเลย
วันที่ห้า
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ยมันวันที่ห้าเหรอวะเมื่อกี้ ผมจำวันผิดเหรอวะ
เมื่อกี้มันสี่เฮ้ยแต่ของมาแล้วนั่นน่ะ
เออ โอเคผ่านวันที่สี่ไปได้อย่าง
เปิดไฟดินั่นน่ะอันนี้มี
โอเค อยู่ดีๆของก็กลับมาเฉยเลย
เอ้ยแต่ไอ้ที่ถูๆอ่ะไม่มี
ที่ถูหายว่ะ
เออ
เออ
เคยเราเปิดไปดู
อุ้ยมืดตึบเลยเปิดไฟก่อน
เปิดไฟเปิดไฟ งงอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ขนมปังแท่งยาว
เออเขาเรียกขนมปังฝรั่งเศสป่ะ
โอ้โหต้องเก็บขนมปัง
<laughs> แล้วก็มาใส่อีก
โอเคโอ้โหเรียงให้หมด
แล้วใครเขาเอามาเรียงชั้นไว้แบบนี้เนี่ย
เออ โอ้โห
เพื่อ
โอเคพนักงานที่นี่คือทำหลายแบบตำแหน่งหลายหน้าที่มาก
อ่า อันนี้อันนี้น่าจะน่าจะสะอาดน่าน่าดูแล้วเนี่ย
แต่คือจ้างพนักงานคนเดียวไง
<laughs>
โอ้โอเคครับใครอยากจะกินก็กินนี่ นี่ นี่ขนมปังนี่ย่ำด้วยกินเลย ช่วยมาซื้อกินหน่อยเหอะร้านเนี้ยนี่ย่ำแล้ว
เออใช่
อร่อยอร่อยเลย
<laughs> ใครได้ชิ้นนี้นี่ถือว่าโชคร้ายน่ะ
ใครจะกินก็กินเป็นแบบรสชาติแบบสุ่มนะครับ อาจจะมีแบบรสชาติของพื้นพื้นติดไปด้วย
<laughs> รสชาติดิน
รสชาติรองเท้าอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
อืม อืม อ่าโอเคนะไม่ต้องเดินไกล
อ่า
โอเคย่ำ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 
ดีไม่เอาไปใส่ถังขยะแล้วก็หยิบมาแล้วก็ไปใส่นะ
ได้เหรอ <laughs>
<laughs>
โอเคเก็บขนมปังครับ
เฮ้ยขายชิ้นหนึ่งใครกินอ่ะ
ใครแอบแซบไปวะ
<laughs>
มีไปแอบตรงไหนหรือเปล่าขนมปังเนี่ย
เออ
โอเควันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่
ไม่ต้องเหนื่อย
สบายมาก
ใช่แล้ว
ไปครับ
รู้สึกดีมาก
ปิดไฟตรงนี้ด้วย กลับบ้านที่รักเดี๋ยววันนี้พี่จะซื้อต้มเลือดหมูไปฝาก
ต้มเลือดหมู
เมื่อวานกินโจ๊กแล้ววันนี้กินต้มเลือดหมูแทน
อ๋อ
ไปครับ
พรุ่งนี้กินอะไรดีนะ
หันขวา
แต่แดมเฮ้ย
เฮ้ย มันแปลกๆแล้วนะหัวหน้าไม่มาหลายวันแล้ว
เออทำงานดีเกินไป
โอเค
อ๋อเขาอาจจะไปพักร้อนก็ได้ไปกับเมียอะไรเงี้ย
ปุกปุ๊กปุกปุ๊กวันที่หกครับทุกคน โอเค วันที่หกแล้วถือว่าเราทำงาน
เออ
กันแบบดีมากอ่ะอันนี้กลับมาแล้ว
อ่ะ อ่ะแสดงว่ามันต้อง
มีอะไรให้เราทำความสะอาดแน่นอน อะไรอ่ะ เฮ้ย
งงเฉย
มันสะอาดแปลกๆไง
เออ
ไม่มีอะไรเลย ดูให้ดีดูให้ดีเฮ้ย เฟนเอากลับบ้านได้ป่าวะ มี
แล้วแล้วตอนแรกมันเปิดได้เหรอ
เปิดได้เปิดได้มันมีกล้องวงจรปิดป่าวะ
<laughs> เอากลับบ้านเหรอ
เออขโมยของกินกลับบ้านดีกว่า
ดูดีพ่อ
ผมพยายามเช็คด้วยนะ ป้ายเป้ยอะไรอยู่ที่เดิมหมด โซนผลไม้อ่ะ
อ่ะ
มีว่ะทุกคนโอเคเกือบไปแล้ว
โอ้
ผลไม้บูด
เย้เย้
เมื่อกี้เป็นแตงกวาเน่า โอ้นี่กล้วยเน่าเฮ้ยแต่จริงๆแล้วกล้วยแบบนี้มันยังกินได้นะเว้ย
จริงเหรอ
ผมดูมายิ่งแบบสีดำยังกินได้เลย เขาบอกมันมีประโยชน์นะ แล้วก็อันนี้อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเดี๋ยววันไหนกล้วยบูดเดี๋ยวเอาให้พ่อกิน
ไม่เป็นไรปกติไม่กินอยู่แล้วกล้วย โอเคครับ
แล้วถ้ามีคนให้กินแลกกับเงินหนึ่งล้านยอมไหม
จัดไปดิสองลูกเลยสองล้าน
<laughs> หนับหนับเลย
โอเคผมทิ้งตรงนี้แล้วกันใกล้ๆ
เช็คดีๆนะครับ
อันนี้มันฝรั่ง
ปูตี้ดู
หมดยัง
เอ้ยได้เหรอไทย
อะไรอะไรอะไร มีไหมมีอะไรขึ้นควันเขียวๆไหมฝั่งนี้มี
ดูดี
โอเค โอ้โหอันนี้ก็ยังกินได้
โอ้โห ดำ อ่ะ
เดี๋ยวเราตัดส่วนที่มันดำๆออกไป
ไม่ใช่หมาที่จะแบบ
<laughs> ใช่ไหมไม่ได้เหรอไม่ได้ใช่ไหม
ใช่กินไม่ได้ อาจจะกินได้ส่วนบนส่วนล่างกินไม่ได้ <laughs>
ทิ้งเถอะ ซื้อใหม่ แอปเปิลบูด
เคลมได้ไหมแบบซื้อมาแป๊บเดียวแอปเปิลบูดแล้วเคลมได้ไหม
เคมได้
<laughs>
เคมกับไข่เรา โอเค ไม่มีเขียวนะทุกคนตรงเนี้ย
มีอยู่เนี่ยแตงโมสีเขียวแอปเปิลก็
หมายถึงควันเขียว
<laughs> โอ้
โอเค กลับบ้านกัน วันนี้พี่ไม่ซื้ออะไรไปฝากนะหนู
ทำไมอ่ะ
ตังค์พี่หมดละ กินข้าวเออกินมาม่าไปแล้วกันคืนนี้
<laughs>
ขออย่าเจอหัวหน้า สวย
เฮ้ย
สวยทำงานราบรื่นวันนี้
สวย
ไม่เจอหัวหน้า ขึ้นรถกลับบ้าน
เอ้ย
และแล้ว
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดครับทุกคน
วัน อุ้ยอุ้ย
โอ้โห ไม่นะ อย่าบอกว่าฉันจะต้องไปจัดเรียงเอาของไปเรียงข้างนอกเหรอ
โอ้ my god เฮ้ยไม่มีทำความสะอาด
นี่ดูดิ เอาของใส่ลังแล้วเอาลังไปเติม ไม่มีให้ทำความสะอาดด้วย
โอ้
เอาแล้วงานหนักทุกคนวันนี้
โอ้ เปิดไป
วันที่เจ็ดนี่นะ
วันสุดท้ายแล้ว
มา มันจะเหนื่อยสักแค่ไหนเชียววะ เราต้องดูก่อนป่าวะ
แล้ว เราต้องดูอะไรอะ เติมของยังไงอะ ไหนเชลฟ์ก็มีของทุกอันนะ
โอเคเราต้องไปดูว่าอันไหนที่มันโล่ง
ใส่ใส่ใส่ไข่
อันไหนอะ นี่เหรออย่างนี้คือถือว่าโล่งป่าวะ
อ่ะ ก็โล่งนะ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
แต่แล้วเราจะแยกจำพวกออกเหรอ
นั่นน่ะดิ อย่างเงี้ยคือโล่งไหม
โล่งโล่งโล่ง โจโล่งอ่ะ
คือมันต้องคือมันต้องเต็มแบบนี้ใช่ไหม
ใช่คือคือถ้าเต็มคือบ้าบ้าคือไม่เต็มอ่ะ เมื่อกี้ก็เหนื่อยนะ แล้วเราจะใส่อะไรดีอะ
เออผมไม่รู้จะใส่อันไหนเลยว่ะ
หรือว่าเราต้องจำ
ไม่แน่ใจ
โอ้โหว้าวว้าว
งั้นลองหยิบมาก่อนละกันเออ
อาหาร
เอาไปใส่อะไรอะ
หยิบมาเถอะสักอันหนึ่งอ่ะ
สักอันหนึ่งเหรอ
อืม
เอออ่าขนมไข่แมวแล้วกัน
<laughs>
เฮ้ยใช่เปล่า เมื่อกี้ที่เราเจออะไรที่มันโล่งๆทุกคน
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไง
วางถาดก่อนเอาละวันนี้ยากละ อ่ะ อันนี้เหรอ ไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ยนะ กระปุกฟ้าฟ้ามันคืออะไรอะ เซรามิกคืออะไรวะ คลีนนิ่งเหรอเป็นน้ำยาทำความสะอาดแบบขวดเหรอมีป่ะ
เออ
มีป่ะ
อ๋อ
โอเค ไปไปไปเติม
เมกาเขาเรียกเมกาอะไรนะ
mega clever ฉลาดฝุดๆ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เดียวอ่ะคือถั่วนี่แหละแต่
อ๋อใช่อ๋อ
ทอด
อ๋อ <laughs> วันสุดท้าย วันสุดท้าย วันสุดท้าย
โอเค กลับเลย มา
ไม่ต้องอำลาเมียฮะ
ไม่ต้องอำลาละ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เอ้า
เอ้
โอ้
ย
โอ้ยคือผมทำงานครบเจ็ดวันปุ๊บคุณ
โอ้ จุดพลุฉลองอ่ะ
จุดพลุให้ผมเลยเป็นเพิ่มเงินเดือนดีกว่าไหม
จริง
พอเจ็ดวันนี้ลาออกแล้ว
คุณถูกโปรโมทเหรอ
โอ
เรื่องมาสามสิบห้กนาที
โอ้ my god
อันนี้คืออะไรซิน
finish โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับใคร
อันนี้คืออะไร
ใครอยากให้เล่นเกมนี้ก็จะไม่เล่นอีกแล้ว
ใช่
<laughs> เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยว